สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจินนะคะ จินมีพี่น้องทั้งหมดอยู่สองคนเองค่ะ พี่น้องของจินนั้นเป็นผู้ชาย พ่อกับแม่ได้อธิบายและเล่าเรื่องราวต่างๆให้จินกับน้องชายฟังก่อนจะไปทำงานที่อื่น ด้วยครอบครัวของจินนั้น เป็นครอบครัวที่ยากจน พ่อกับแม่ของจินเลยต้องดิ้นรนออกไปหางานทำ ในขณะที่จินกับน้องชายนั้น โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้ว จินตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ส่วนน้องชายมีอายุได้ สิบเก้า ปี เพิ่งจะเรียนจบม หก ใหม่ๆ จินนี่สิคะ จบแค่ม สาม เอง ตั้งแต่จบม สาม มา จินก็ทำงานช่วยพ่อกับแม่มาโดยตลอด เพื่อส่งเสียน้องเรียนให้จบม หก กะว่าจะให้พ่อกับแม่หยุดทำงาน แต่แล้วมันก็ไม่ใช่อย่างที่จินคิดไว้ พ่อกับแม่ของจินเคยทำงานมาตั้งแต่ยังหนุ่ม ยังแน่น จนถึงทุกวันนี้ จนทำให้พ่อกับแม่เคยตัว ไม่อยากจะหยุดพักผ่อน เพราะอายุของพวกท่านนั้น ยังอายุไม่เยอะสักเท่าไหร่ พ่อกับแม่ของจิน อายุ สี่สิบ กว่าปีเองค่ะ ตอนนี้พวกท่านยังไม่ยอมหยุดทำงาน พวกท่านได้เข้ากลุ่มในคนงานก่อสร้าง และได้เกาะกลุ่มกันไปทำงานก่อสร้าง อยู่ที่ต่างจังหวัดและทุกๆพื้นที่ ที่มีงานก่อสร้างได้จ้างวานให้ไปทำ จินอยู่บ้านกับน้องชายจนชิน ในขณะที่พ่อแม่ไปทำงานกัน จินสามารถเลี้ยงดูน้องและดูแลน้องได้แทนพ่อกับแม่ ซึ่งจินเข้าใจดีว่า ถึงจินอยากจะไปทำงานขนาดไหน พ่อกับแม่ก็ยังไม่ปล่อยวาง ให้จินได้ออกไปจากบ้านในตอนนี้ เพราะความรู้สึกของพ่อกับแม่เข้าใจว่าจินนั้นยังไม่โตพอ พอที่จะดูแลตัวเองได้ ความรู้สึกของแม่กับพ่อนั้น เคยเลี้ยงดูจินมาตั้งแต่เด็ก และยังเข้าใจว่าจินนั้นยังเป็นเด็กอยู่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว จินเองก็รู้ตัวดีว่าตัวเองนั้นโตเป็นผู้ใหญ่พอที่จะดูแลตัวเองได้ ในขณะที่พ่อกับแม่ไปทำงานอยู่ที่อื่น หรือว่าตัวเองอยากไปทำงาน แต่นั่นก็เพราะความเป็นห่วงน้องชาย คนเล็ก ที่ยังมีอายุวัย สิบเก้า ปี วัยกำลังอยากรู้อยากลอง วัยกำลังอยากคบหากับเพื่อน วัยนี้กำลังร้อนแรงอยู่ในช่วงขณะนี้ ไม่ว่าน้องชายจะไปเที่ยวที่บ้านเพื่อน หรือจะไปเที่ยวไหน จินก็มีความเป็นกังวล เป็นห่วงน้องชายอยู่ดี เพราะเพื่อนของน้องชายแต่ละคนนั้น ล้วนมีนิสัยที่แย่แตกต่างกันออกไป บางคนก็มีนิสัยที่ดี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนคนนั้นจะห้ามเพื่อนได้ เพราะความเป็นเพื่อนนั่นเอง จินเลยเป็นห่วงน้องชายมากในเรื่องแบบนี้ อย่างว่าล่ะค่ะ กลัวว่าหลวมตัวถลำลึกไปกับเพื่อนมากๆ ไปในทางที่ผิด และส่อแววให้น้องชายของจินเสียคนไปซะงั้น จินเลยไม่กล้าปล่อยวางที่จะทิ้งน้องชายให้เฝ้าบ้านอยู่คนเดียว ในขณะที่พ่อแม่กำลังไปทำงานอยู่ จินเข้าใจในหัวอกความเป็นแม่ของแม่ตัวเอง ซึ่งอยากจะให้ลูกๆสบาย และมีเงินให้ใช้จ่ายอย่างพอเพียง จินในวันที่คิดถึงแม่ก็จะพาน้องชายไปหาพ่อกับแม่ที่ทำงาน เพราะที่ทำงานของพ่อกับแม่นั้นมีที่พักไว้ให้อย่างดี ที่พักของพ่อกับแม่นั้นไม่ได้หมายความว่าจะอยู่ที่สุขสบาย เป็นที่พักของคนงานก่อสร้าง ที่พ่อกับแม่ได้ปลูกสร้างขึ้นมาเองกับมือ โดยใช้สังกะสี ไม้อัดเก่าๆ โครงของห้องพักก็ใช้ไม้ยูคาตีอัดอย่างแน่น ทำแบบเรียบง่าย ไม้ที่หาซื้อได้ตามทั่วไป พ่อกับแม่ของจินนั้น ท่านวางแผนที่อยู่พักอาศัย ตามเพื่อนๆร่วมงานกันทั้งหมด ทุกคนล้วนมีชีวิตที่อยู่กันอย่างลำบาก ในขณะใช้ชีวิต อยู่ที่ห้องพัก เพื่อทำงานที่นั่น แต่จินเองก็ไม่เคยที่จะบ่นเลยสักคำเดียว เมื่อจินได้พาน้องชายไปหาพ่อกับแม่ทีไร จินก็รู้สึกดี ที่เห็นน้องชายอยากจะทำงานช่วยพ่อกับแม่อยู่ที่นั่น และแล้วน้องชายของจินก็ได้ทำงานช่วยพ่อกับแม่จริงๆ เพราะพวกงานก่อสร้างนี้ก็มักอยากจะได้ผู้ชายทำช่วยอยู่แล้ว และได้ช่วยทุ่นแรงพ่อกับแม่ ได้เยอะพอสมควร ส่วนจินนั้นพ่อกับแม่ยังไม่อยากให้ทำงานแบบนี้ เพราะเห็นว่าจินเป็นผู้หญิงไม่เหมาะที่จะมาทำงานแบบนี้ เป็นห่วงของเรื่องผิวพรรณ เรื่องหน้าตาของจินด้วย ยิ่งพ่อกับแม่มีลูกสาวคนเดียว อย่างจิน ยิ่งเป็นห่วงไม่แพ้อะไรเลยกับน้องชาย น้องชายของจินได้มองหน้าจินทุกครั้งเมื่อสบตากับพี่สาว รอยยิ้มของน้องชายบ่งบอกเลยว่า ความแข็งแกร่ง ความเข้มแข็งที่น้องชายมีอยู่ในใจ พร้อมที่จะทำงานเต็มที่ เหมือนน้องชายจะส่งแววตา เพื่อบ่งบอกพี่สาวให้รู้ว่าไม่ต้องเป็นห่วง ผมทำได้อยู่แล้ว ใบหน้าที่แจ่มใส ดูหน้าละอ่อน ละมุน หนุ่มวัยรุ่น กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่รู้จักความ เมื่อจินได้แยกน้องชายออกจากกลุ่มเพื่อนๆ อยู่ทางบ้าน ทุกครั้งเมื่อจินได้เห็นน้องชายของตัวเองทำงาน ก่อสร้างช่วยพ่อกับแม่ทีไร จินก็รู้สึกอุ่นใจและปลื้มแทนพ่อกับแม่ทุกครั้ง เมื่อได้แรงจากน้องชายทุ่นแรงพ่อ ให้พ่อรู้สึกสบายใจได้บ้าง ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง จินรู้ดีว่าพ่อกับแม่ก็มักจะให้เราทั้งสองคนรักกันอยู่แล้ว เป็นห่วงกันให้มากๆ ถึงจะได้สมใจพวกท่าน และพวกท่านก็ไม่อยากให้พวกเรารังเกียจกันด้วย เมื่อมีเรื่องอะไรก็ต้องคอยช่วยเหลือกันอยู่แล้ว ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น และแล้วจินก็ได้ทำตามคำที่พ่อกับแม่สั่งสอนเอาไว้ ไม่เคยบกพร่องต่อหน้าที่ของคนเป็นพี่สาวกับน้องชาย เวลาจินกับน้องชายมีเวลานั่งคุยกันอยู่ที่พักทีไร น้องชายของจินก็มักจะยอชมพี่สาว หรือจินว่าจินสวยและเซ็กซี่อยู่เสมอ บางครั้งน้องชายก็ชมบ่อย จนจินรู้สึกเขินอายโดยไม่รู้ตัวเอง น้องชายของจินสังเกตพี่สาวได้จากอาการใบหน้าเปลี่ยนสีแดงอมชมพู และบุคลิกเริ่มขยับตัวบิดไปมา แววตากระพริบเบาๆ คอยหลบใบหน้า สายตาจากน้องชายอยู่เรื่อยๆ การแซวของน้องชายได้ดูพี่สาวออก เลยทำให้น้องชายรู้สึกขำๆอยู่บ้าง เมื่อเห็นพี่สาวผิดปกติกับตัวเอง และคำพูดของน้องชายนั้นก็ได้หว่านล้อม พูดเกี่ยวกับหนุ่ม อยากให้จินนั้นรู้สึกอยากจะเปิดใจให้กับหนุ่มๆได้เข้ามาคบหา แต่แล้วมันก็ไม่สำเร็จหรอกค่ะ ในเมื่อมีน้องชายนั่งอยู่ด้วยทั้งคน ความสุขทุกวันนี้ จินก็มีความสุขมากพอแล้ว เมื่อเห็นน้องชายเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และเอาใจพี่สาวเก่งได้ขนาดนี้ บางครั้งน้องชายของจินก็ชอบโปรยถ้อยคำหวานๆ เอาใจพี่สาว บางครั้งก็เล่นมุกตลก จนทำให้จินรู้สึกขำ และหัวเราะ แทบจะขาดใจ บางครั้งจินก็เผลอคิดไปเองว่า ถ้าได้มีผู้ชายดีๆและมีนิสัยที่ชอบขี้เล่นเหมือนน้องชายแบบนี้ จินคงจะคว้าเอามาเป็นแฟนเลยสักคนแต่นี่จินยังมองหาไม่เจอเลยค่ะ จินยังคงว้าเหว่และเวลาจินเหงาก็คงจะมีน้องชายนี่แหละเข้ามาปลอบใจจิน ในเวลานั้นแต่ด้วยความเป็นจริงแล้วตอนนี้จินได้อยู่กับน้องชายอยู่กับพ่อกับแม่ ที่ทำงานก่อสร้าง ถึงแม้ว่าครอบครัวของจินจะตกอยู่ในที่นั่งลำบาก อยู่ในห้องกระต๊อบ มุงหลังสังกะสี อยู่ในห้องกระต๊อบและแบ่งแยกห้องแต่ละห้องมุงสังกะสี ห้องค่อนข้างที่จะอยู่กันอย่างลำบากเวลาฝนตกก็มีฝนเลือซึมลงมา เวลาฝนตกก็มีฝนรั่วซึมลงมาถูกที่หลับที่นอนทำให้การเป็นอยู่ลำบากมากขึ้นแต่จินก็ไม่ได้ตกใจอะไร และไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเลยเพราะจิน ยอมรับกับชะตาของตัวเอง ที่ ต้องมาเผชิญกับชีวิตแบบนี้ แต่ สิ่ง แต่ความสุขที่ใครๆอยากมีเหมือนจินมีครอบครัวที่อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว มีโอกาสน้อยมากที่ทุกคนสมัยนี้จะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนจินจินคิดว่าชีวิตของจินอยู่แบบนี้กับครอบครัว คิดว่า เป็นความสุขของตัวเอง คิดว่าจินหาความสุข คิดว่าจินก็มีความสุขมากแล้วที่ตื่นเช้ามาก็ได้เห็นหน้าน้องชายเห็นหน้าพ่อกับแม่ มุ่งเข้าสู่ทำการทำงาน มีเงินใช้จ่ายแต่ละวันไม่ขาดสายแค่นี้จินก็พอใจแล้วค่ะ สุดท้ายจินก็รักน้องชายของจินมากๆซึ่งน้องชายของจินก็ตอบรับได้ดี และเป็นห่วงพี่สาวเหมือนกันน้องชายเคยบอกจินว่า ก็รักพี่สาวเหมือนกันค่ะ น้องชายบอกจินว่า ก็รัก น้องชายบอกจินว่า รักพี่สาวคนนี้เสมอค่ะ น้องชาย และจินก็ได้ยินคำตอบจากน้องชาย ว่าน้องชายก็รักพี่สาวคนนี้อยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ เราทั้งสองคนจะไม่ทิ้งกัน